เนี่ยบางคนมาศึกษาธรรมะคิดว่าตายแล้วค่อยไปสวรรค์ อันนั้นมัน นะเรื่อง อ่าเขาเรียกว่าเรื่องสมมุติอะไร อ่าสวรรค์นรกมัน ชาติหน้ามันก็มีอยู่แต่ในละคร ในหนัง นะสวรรค์นรกเนี่ยมันมีอยู่ในชาตินี้ มันอยู่ที่มันมีอยู่ที่ไหน สวรรค์นรกอ่ะ มันอยู่ที่ใจเรา เนี่ยตอนเนี้ยพวกเราเนี่ยอยู่ในสวรรค์นะ นะสวรรค์ในอก นรกไม่มี สวรรค์ในอกนรกไม่มี เพราะจิตใจเราโอ้จิตใจเรามีธรรมะนะเราได้ฟังธรรมนี่ก็เป็นสวรรค์ นะแต่ถ้าเรากลับไปบ้านเป็นยังไง อ่า กลับไปบ้านบางคนก็เดี๋ยวเจอรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส นะเจอกามเจอ ลาภยศสรรเสริญอะไรเดี๋ยวก็ตกนรกอีกนะใช่ไหม อันนี้ยังแบบสวรรค์ไม่จริง ถ้าเป็นสวรรค์แท้แล้วเนี่ยมันก็ มีแต่เจริญขึ้นไปเรียกว่าเป็นพระโสดาบัน เนี่ยเราจะเป็นผู้ที่เจริญได้นะเราก็ต้อง อ่ารักษาศีลห้า ลดละอบายมุขได้ แล้วก็บรรลุธรรม อย่างต่ำก็ขั้นโสดาบันถ้าชาตินี้นะ ชาตินี้ถ้าเราได้เป็นพระโสดาบันชาติหน้าเราไม่ต้องกลัว ชาติหน้าเราไม่ต้องห่วง ชาติหน้าจะดีกว่าชาตินี้ เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสไว้เนี่ยอาตมาไม่ได้พูด ทรงเดชนะ อาตมาไม่ได้ไม่ได้ พูดเองนะ อาตมาก็เรียนมาจาก พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่าน ทรงสอนว่า นะถ้าเราได้บรรลุธรรมเนี่ยเป็นพระโสดาบัน ถือถือศีลห้าละอบายมุข นะโยมว่ายากไหม ถือศีลห้าละอบายมุข กับโยมเนี่ย ไปหาเงินหาทองสิบล้านร้อยล้านนี่นะ ไปแย่งชิงกันแข่งขันกันหรือไปเล่นหวยเล่นลอตเตอรี่นะกว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่ง ยากไหม ยาก กับการที่เรามาฟังธรรมเนี่ยเนี่ยโยมมาฟังธรรมเนี่ยฟังธรรมบ่อยๆมาฟังธรรมเถิดแล้วสักวันหนึ่งเนี่ย โยมก็จะดับทุกข์ได้บรรลุธรรมเลย เป็นพระโสดาบัน แต่เราเป็นพระโสดาบันแล้วเราก็รู้ตัวแล้วว่าเราเนี่ย เป็นใคร เราเป็นพระโสดาบันนะ ไม่ใช่ให้อาตมามาบอกนะ เราต้องรู้ตัวเองเป็นปัจจตัง นะเราต้องรู้ด้วยตนเองไม่ต้องไปหาหมอดูนะหมอเดาอะไร นะศาสนาพุทธเนี่ยท้าทายมาพิสูจน์ ให้มาพิสูจน์ว่า สวรรค์อยู่ที่ไหนนรกอยู่ที่ไหน นะ มรรคผลนิพพานอยู่ตรงไหน โดยเฉพาะนิพพาน